จ๊ะนงผณีหวังดีเหมาก๋วยเตี๋ยวช่วยลุงป้าข้างทางแต่ช็อตฟีลรู้ฐานะที่แท้จริงช็อตฟีลไปตามๆกันเมื่อนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะนงผณีมหาดไทยออกมาเผยเรื่องราวที่ทำเอาอึ้งทั้งคนเล่าและคนฟังเพราะเธอหวังดีอยากช่วยเหลือสังคมเมื่อเห็นลุงป้ายืนขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างทางจึงเหมาก๋วยเตี๋ยวแบบเงียบๆทั้งยังเอารายการทางออนไลน์ไปถ่ายทำหวังให้คนรู้จักและมาอุดหนุนกันเยอะๆกระทั่งความจริงปรากฏพอป้านำของขวัญมาตอบแทนในช่วงปีใหม่แต่จ๊ะถึงกับเงิบเมื่อรู้ฐานะที่แท้จริงของป้าโดยเพจหนึ่งแชร์เรื่องราวดังกล่าวว่าจ๊ะนงผณีเล่าในรายการร้านประจำว่าเธอชอบไปอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกรถเข็นเจ้าหนึ่งที่อร่อยมากซึ่งมีคุณลุงคุณป้าสองคนผัวเมียเป็นคนขายอยู่แถวหน้าวัดสะพานสูงแจ้งวัฒนะโดยจะเปิดร้านทุกวันตั้งแต่หกโมงเช้าวันนั้นพอจ๊ะเห็นแล้วรู้สึกสงสารมากจึงเหมาก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดเพื่อให้คนแถวนั้นได้ทานฟรีโดยไม่ต้องบอกว่าใครเหมาต่อมาด้วยความน่ารักของจ๊ะที่อยากช่วยเหลือทั้งคู่จ๊ะจึงพารายการทีวีไปถ่ายทำเพราะอยากให้คนได้กินได้รู้จักร้านนี้กันเยอะๆปรากฏว่าต่อมาคุณป้ามากับลูกสาวเพื่อนำของขวัญมาให้จ๊ะเพื่อเป็นการขอบคุณโดยรถที่คุณป้านั่งมาคือ Mercedes S-Class ป้ายแดงราคาเจ็ดล้านกว่าบาทจ๊ะซึ่งช็อตฟีลไปแล้วรอบหนึ่งก่อนจะถามต่อว่าแม่แล้วบ้านแม่อยู่ไหนเนี่ยคุณป้าตอบอย่างราบเรียบว่าอ๋อบ้านแม่อยู่โครงการ Perfect Park บ้านในโครงการนี้อยู่ที่ราว สามถึงสิบ ล้านบาทและสาเหตุที่คุณลุงคุณป้าออกมาขายก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกคือทั้งคู่ไม่ชอบอยู่บ้านเฉยๆแฮชแท็กผ้าคีริ้วห่อเพชรมีอยู่จริงซึ่งนักร้องสาวได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ด้วยว่าขอบคุณนะแอดวันหลังมาชิมก๋วยเตี๋ยวท่านประธานกันได้นะทุกคน